ส้มตำค่ะ ส้มตำค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย มื้อนี้เพื่อน
หน้าที่เดิมค่ะ
มาฮอดหาดเจ้าหลาวแล้วเด้อค่ะ ที่บูรพาบีช
หน้าที่เดิมค่ะ หน้าที่เดิม
สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้ เอาฟังเสียงโคกเด้อค่ะเด้อ หาวบ่คะ
เสียงโคกหาว
เป็นตาเต้นใส่เนาะ
อ่ะ เจาะบึมบึมบึม เจาะบึมบึม
น้ำว่าบอกอันนี้คือหอมแท้
โอ้
เอาโพะไว้แล้ว
พอแล้วเด็ดน้ำเจ้าจักโอ้ เด้อเด้อเด้อนางเด้อ จึ๊กจึ๊ก
เอาสิ เอาสิ ตำบักฮุ่ง ถ้าแอวลั่นปัด เสียงแคนหาวแอวน้องลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด ลั่นปัด
โอ้ย แม่ซี่เฮ็ดบ่คือดอก
แม่ซี่เลยเฮ็ดบ่คือดอก อันนี้
เอาอีนั่งรูดเสามา
อ่ะ ได้ที่แล้วจ้า มา ใครจะเอายกแรก
จานแรกบาท รอบบักฮุ่งอยู่
อร่อย อร่อยนะคะ